จากคุณมดงามนะครับมีข่าวว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ว่าไง
จ้างคนมาบวช หลวงตาจ้างคนมาบวชชีขอหลวงตา ชี้แจงเพื่อความกระจ่าง
อ๋อ มันจะทำไมต้องชี้แจงทำไมกูจะจ้างคนด้วยฮะ แน่ มันก็ล่ำลือไปหมดแหละ จริงไหม ตอนแรกนะมีคนมาบวชแล้วมันไม่มีเงินพอดีคนเอาเงินถวายหลวงตาเนี่ยมาประมาณ10,000 กว่าบาทเนี่ยหลวงตาก็เลยเอาใส่พานให้แม่ชีที่เขามาบวชทีเนี้ย คนอื่นก็มาบวชหลวงตาก็เอาใส่อีกอย่างเงี้ยจำไว้นะมึงอย่ามาบวชนะกูไม่อยากให้มาบวชนะจริงโอ้มาบวชนี่ต้องมาทำกุฏิแล้วกูจะจ้างมาทำไมต้องไปหาเลี้ยงมันอีกต้องทำกุฏิคนมามากเท่าไหร่กูยิ่งลำบากคนเนี่ยมันต้องกินต้องขี้ใช่ไหมน้ำก็ต้องใช้แล้วมาบวชทำไมอ่ะใครจะไปจ้างกันมาบวชคนก็เห็นว่าเราเอาปัจจัยใส่นั่นนะเขาก็เลยว่าเราจ้างไงโอ้ยใครจะไปจ้าง แล้วจะเอาเงินจากไหนมาจ้างแม่ ขนาดค่ากาแฟกูสมัยก่อนกูยังไม่มีเลยอย่าว่าจะค่ากาแฟซื้อน้ำไปซื้อทีละแพ็คซื้อกาแฟเนี่ยทีอินวันเนี่ยทีละ3 ซองเองจะบอกให้เขามาเองนะ มาแล้วเราก็ต้องดูแลกันนะ หรือจะให้บอกว่ามึงอย่ามานะจริงไหมล่ะใครอยากให้มันมาล่ะกูไม่ได้หลับได้นอนอยู่เนี่ย มันถือว่าเป็นเวรกรรมของตัวหลวงตาเองอะนะจริงบางวันไม่มีเวลาแม้แต่จะอาบน้ำเนี่ยมานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยตอนนี้อย่าว่าแต่ในประเทศไทยนะประเทศอื่นก็มากูจะไปได้จ้างมันแล้วมันจะมันจ้างกูได้แหละ <laughs> โอ้ยคนเราก็คิดสารพัดแหละ ความคิดของคนมันก็ธรรมดาหรืออยู่นี่ก็ได้จ้างมาบวชไหมเนี่ยนั่งอยู่ในเต็มอยู่เนี่ยอันนั้นเป็นคำล่ำลืออยากพิสูจน์ก็มาวัดนี่สิจริงนะจริงไหมล่ะวัดเราเปิดเนี่ยไม่ได้ปิดนะอยากรู้อะไรก็มาสิปลอมตัวมาก็ได้เอาจริงๆเชิญเลยหลวงตาไม่เคยตรวจสอบใครหรอกมาเลยมาตรวจสอบวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่เปิดตลอดเวลาหลวงตาไม่เคยปิดแม้แต่ห้องหลวงตาก็ไม่เคยใส่กุญแจนะ มีแต่ครูบาศิษย์ใส่บางทีกูอยู่ยังไม่ได้ออกจากห้องมันยังใส่ไว้แล้วจริงๆโดนหลายครั้งแล้วนะมันนึกว่าหลวงตายังไงไม่รู้หลวงตายังอยู่ในห้องอยู่นอนเฉยอยู่มันล็อกกุญแจข้างนอกล่ะดีนะกูไม่ปวดขี้ตา <laughs> ใครอยากมาขโมยเอาแล้วก็มาสิหลวงตาไม่เคยว่านะเนาะอยากปลอมตัวมาก็ได้นะบอกก่อนว่าปลอมตัวมาก็ <laughs> ตลกดีนะคนเนี่ยเนาะก็ล่ำลือกันไปต่างๆนานาก็มาพิสูจน์ดูก็ได้นี่เนาะทุกอย่างมันเปิดเผยอยู่แล้วอะเนาะที่นี่ไม่มีปิดไม่มีซ่อนเร้นปิดบังอะไรเลยเนี่ยพูดให้ฟังนะมาเลยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปลอมตัวมาก็ได้ ส่งสายสืบมาก็ได้ มันได้นอนโอ้ยเดี๋ยวนี้สายสืบมาเยอะมาเถอะมาสืบ <laughs> เวลากูจับบวชหมดแล้ว <laughs> ว่าไป